จากที่เมื่อวานนี่ทางบ่อเอ็นกับเห็นทางบ่อเซนเพื่อนน่ะได้เข้าไปอัปเดตบ้านของบ่อสิงนั่นเป็นอย่างเนาะและที่นี่ก็มีเอฟซีหลายๆคนก็ทักถามมาว่าทางผู้รักผู้ใหญ่เพื่อนจะสิขายบ้านบ่อสิงบ่อหรือว่าจังใดนั่นเป็นอย่างเนาะก็คือทางผู้รักผู้ใหญ่เพื่อน่ะเพนบได้ขายบ้านบ่อสิงคือตอนนี้เพื่อนยังพิจารณาเบื้องว่าครอบครัวใดจะเหมาะสมที่จะได้ไปอยู่บ้านของบ่อสิงนั่นแหละนั่พี่น้องเนาะก็คือบ่อสิงในเหตุอย่างไรเพื่อนก็ บวกับมาอยู่บ้านแล้วนะเพี่น้องเนาะและที่นี่ทางผู้รักผู้ใหญ่เพิ่นก็เคยให้โอกาสแล้วเพิ่นก็ยังบ่มาคือเก่าพี่น้องเนาะเพิ่นก็เลยจําเป็นต้องนี่แหละพิจารณาครอบครัวได้ที่ยากจนที่สุดแบบว่าเหมาะสมที่อาไปอยู่บ่อนหันนั่นแหละเพี่น้องเนาะและที่นี่ทางบอแอนด์กับเดนคอมเมนต์ก็หล่ไล,ล่พอสมควรหลังจากที่บอแสนเพิ่นเข้าไปอัปเดตบ้านของบอสิงกะับห้างเสียงกับคอน,ข,อนข้างจะหลายว่าอ่านี่แหละ น้องตุ๊กน้องติ๊กอ้ายมีคอามาฝากจื้ออ้ายเด้อร์บันเดอรเรื่อว่าบ่าวเอ็นสเตอร์ดิโอบ่าวเอ็นคุณลหอเฮ้ยสะบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเอฟซีเบิดสุขสู่คนบริจิตต่างไทยพังลาวหรือว่าสิเป็นทางต่างประเทศกันยินดีตอนหับเข้าสู่ช่องยูทูบบ่าวเอ็นสเตอรดิโอหรือว่าเฟซบุ๊กเป็นเฟสบ่าวเอ็นอีกแล้วเนาะพี่น้องเนาะ เอาเส่ิมเปิดภาพมามือนี้ก็ได้มีโอกาสข้ามาหาน้องตุกน้องติก๊กนี่แหละน้องพี่นอนะ้องเนาะบรแอนกาบผเคยเข้ามาหาทางนอง้องผลจักเถื่อกับพอดีว่ามือนี้ฝนตกห้ามเขา่าเนาะพี่น้องไปเกี่ยวข้าวซองมือกู้เขา่าได้ก็เลยได้มีโอกาสมาทางนี้แหละหลังจากรแหละแดดซองซ้ำมือผู้น้องพี่น้องจังสี่ได้ไปกู้เข่าก็เลยออกมาเวียมางานก่อนเล็กๆหน่อยน้องพี่น้องเนาะเอาพี่น้องไอ้มากับพอดีว่า มาพ่อบอแซนเพิ่นพอดีนะพี่น้องเนาะใบดีดีเอ่อพอจะพอกันโดนเติบเนาะโดนเติบเลยเนาะไปฆ่าเกี่ยวข้าเออเกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำเมนเกี่ยวข้าวตากฝนเกี่ยวข้าวตากฝนเนาะเมนไอ้เกี่ยวข้าซองมือก็เยีนเตะดับนาตากฝนนาตากฝนเนาะเมนอันนี้เกี่ยวข้าวตากฝนไม่ดีเนาะไม่ไม่แบบเกี่ยวข้าวตากฝนเฉยเฉยนี่เมนเมนถูกไหมสมัยใหม่ดีพี่น้องเฉยเฉยนี่เนาะเกี่ยวข้าซองมือ สองมือแล้วเต็มทรงน้ามันยังมันยังมันกู้ตั้งใจว่าจะเกี่ยวมันลายๆนะเลยจะกู้ขึ้นนะเกี่ยวสองมือกู้ทะนึงวะโคนเทคแล้วมาวาดปะมันตอนเช้าน่ะมันเห็นขึ้นชิบูโต้เงี้ยเลยไเห็นแบบว่าไม่เช่ยละไงอากาศแบบปกติอากาศไม่เช่ยละนี่ว่ากลัวนี่อีกวันนี่น่ะมันจะโวยไปมืดที่เลยคือสิโต้เลยนี่น่ะนี่ยังคือสิโต้กันนี่น่ะคือว่านี่น่ะมันแบบตอนเช้าน่ะให้ผู้ดีเขาปวดนะแบบว่าาไม่ แดดที่นะวัดแรกวัดพอคำมาวัดพึกมาบัดเดียวบัดนี่มันเอาน้ำบระทันแน่นอนน้ำบระทันเลยสองโมงก็เลยเทงได้ดีครัไปมัดไปยังบัดแต่เพิกระทังแบบว่าแดดได้อย่างเด้ียวพอดีมันแล้ววัดเทงมามใช่บัดนี่เพาอีกรอบมันแล้วไปจนเอาให้ตังค์มาโป๊กไว้นะในหน้ากขาเปียกคือเก่าเดยมันมาแห้งใส่ประทานเลยแห้งเลยวานึงจนโบเห็นต้นไม้คือชิรัยคนจดก็ที่หน้าวัดนี่เนาะคนจ้างโอ้เอ๋โอ้เอ๋นะวาดนี่นะ วันที่บบนั้นเวาเนี่เนาะแมนแมนอ่าเป็นไดจคำม้าน้องตุ๊กบ่จ้ากันมาเนี่ยแมนว่าเขามาหาน้องตุ๊กเพิ่นมือนีันนี่พาเพิ่นไปอ่าอัตตาเศร้าอ่าอัตตาเร้าเบิ้งซศราเบิ้งคนน้อยอะนะเป็นใจได้เพิ่นเพิ่นถามเพิ่นว่าตั้งแต่เราได้สีหาเดือนยังบ่ทัน ยังบูฮู้แชมป์นะว่าว่าเป็นได้ไรว่าว่าว่าลูกตัวเปลี่็นได้ไรคุณยิงผู้ชายกับยังบูฮู้เนาะยังบูย่างใหญ่แชมป์ว่าบูว่าพบวัตถุวอหรือว่าอย่างไรแข็งแรงดีบอก่งยังบ้ันฮู้แชมป์นะแบบว่าแบบว่าธรรมชาติดีๆนี่นะธรรมชาติดีๆโอ้ทั้งคอยกับยังบคอยขม้าจักเถื่อนนะแมนบะแมนอันนี้บบแมนเฮือนผมว่าใส่นี่บยังโบแมนอนี่เฮือนอะไรอ้าผมชื่อคำาได้รถไฟใส่นี่ของแท้ได้โพวิ้นได้นี่นะฮะต้องสว่านเนาะ ผู้วิ่บอลเรือธรรมดาบไเก่งเนาะคอยบวกก้าบวกก้าคนหน้าชื่อส้เฮิกแล้วหลุดผึ่นชาวแพงแล้วก็หลังกุ๊กอยู่น่ะเรนรถอันนั้นเดี๋ยวพอวันมาอันที่วันพอวันเก่าอดีตพอวันอ่าเราไปเคยเลมพอวันเดี๋อวเราก้าข้ามาได้เฉย พี่พาเพิ่นไปเอโกเนาะอย่างมีสบายดีสบายดีขอบคกล้าเขอามาเลยอย่างมากไก่ปะไอย่างม่พุ่นแล้วขอติด้วเด้อน้องน้องอันนี้พวกพั่ก็ับไป้ำาะไรวะไม่ได้ไปเราเรา ไปเรียดไปเลาวเราไปเห็นเตือนอัฒช่าเพราะเขาบอกอัฒช่าวยุติแล้วเพิ่นแบบไปเรียดตั้งแต่เัฒช่าวผมไปปลูกอ้อยนะแต่ว่ามานี่ยแต่ว่าสีเฮ็ดอยังกับเพิ่นว่าสียผ้าน้องเิ่นไปอัฒช่าวเบิกคนน้อยว่าไปแบบว่าเพื่อให้ผู้คนนะมั้ยไอ้ผู้ว่าเพิ่นแข็งแรงดีบ่อถือว่ามีจังนใดห้องก็ใชได้ผู้ว่านะเดือนจักเดือนเออจากเดือนจังอย่างอากาศทั้งหมอเพิ่นก็จะแนะนำ เพิมเติมอีกเด้ว่าเป็นได้ได๋ก็เฮาก็สิได้ฮู้อีกนบ่ล oh. uh ่ะ oh. อ oh. uh ือทางผู้ใหญ่เพิ่นฝากเงินมาให้พาไปแบบว่าสิได้เดือนดเดือนดเฮาก็ฮู้ได้บนี้เนาะเอาเนาะเพิ่นไปหาหมอเนก็เพิ่นก็กำหนดออกมาได้ได้ไดัไปหาหมออันนี้เฮาบ่เดาเราไปซือเนาะแม่นแล้วกักเดือนแล้วเนาะน้องัเทื่องค่คืนบ่ได้นอนมันดินแฮงอ่าเฮาบ่จักได้จักเดือนจเดือนเนาะอจะน้อยปลุดออกคืนนี่แหละเนาะคืนนี่ก็เจ็บท้องบ่ได้นอนว่าซั่น คืนนี้กันเจ้าวัวชีไดอย่กันเนาะวัวสาวอยู่เนาะคนวว่าง่านยังน้อยอยู่เนาะอ้าวโอ้ยว่าสิพาไปบงก้อนมัอนี่กบ้าวปันจังก็ได้ยังสิไปแล้ก็ประมาณเพื่อไปเพิ่มมาก็นสองมงมชั่วโมงไดุ้่นแหละชั่วโมง3ชั่วโมงกว่าเข้ากบู้วัสาเรรคิวด้ไปสวรรค์มอสสิจนี่นะสิอยู่ ไล่เวียดนี่นะอืมเซโนนี่เนาะห้งหมอเวียดเลยแลเพ่งนห้องหมอเนาะแพงในห้องหมอนี่รมันก็เพาทุอย่ากเท่ากวดนี่มท่านบรมันก็ลาเรงเนี่ยเพ่นกันน่ารักท่านสมัยเครื่องบนทันสมัยสีหูเลนนหนาพุ่แล้วเมนเครื่องบนทันสมัยคอยเคยสะดวในการถ่ายคลิปเขาอีกเลแบบว่ามันเป็นหงหมอเอกชนดี มอไทยเกชนเนี่ยมันกะมันกะง่ายทินะมันกะง่ายให้ไทยด้บยวคือคันเขาไปห้องมอนี่บได้ไรอโอ้ห้องมอแบบว่าที่กล้องใช่ในี่โอคนใหม่เขาเท่าเดียวจะหน่คนเอาคนมาจับอะไรนู้นเอออีนี้คือมาห้องมอไทยต้องไปรถห้องมอลัดนี่แม่แบบว่าบ่ได้นะมันเป็นการบ่งามภาพลักษณ์ของอันนี้แหละมันกะมันก็มีการเบลกระเบียบเนาะมันแบบว่าแม่นอันนี้มันเป็นของเอกชน เขาแห่งจากหจักเนาะว่าใช่อใช่ๆมันก็มันก็สะรวกแน่ครับ่าคาใช้าจมันก็สูงนิดนึ่เมนเมนชูงคอยเชื่อคอยเชื่อคอยเชื่อคอยเข้าไปจดชือชื่อนี่เอาคอยละหกแสนคอยยังไม่เห็นยังคอยอันคอยเคยไปกวดกระเพาะจดชือเออขาไปจดชือนะเอาเงินข่าวหกแสนเอาันตาม มันกาแต่ระบบมันเนาะเอาค่อยเข้าไปทามอีกเอามาอากแฉ็ดอีกยังมาทันกรดเลือดได้ไงเพราะว่าความจริงในมาบอสเ่าความจริงมาบอสเพอนเวเาความจริงบอส่นบัแทงเลือดค่อยเอาค่อยแปดแฉนบันีิโอ้ตายคักกูบันีิกินใจวันนี้วัดหลานแปดกันไปนะมาแลกการมันกัแล้วแต่แบบว่าความ ที่เขาอยากเข้าไปแม่นแบบว่ามันทันสมัยฮ่าจีเปินว่าเครื่องมันก็ทันสมัยเดยเกิดมันทันสมัยคือกันน่ะนะห้อหมอให้ก็ได้คือการแต่ว่าคนก็สิลายแน่นะมันได้ล่อของหมออันอย่างก็เอิ้นเอกซ์โซนนี่บ่อ่ามันก็บมันกับนั่นคือการว่าห้องไหนเขาอยากไปบ่มันขักนะมันซื้อรถก็บจะซื้อคันถืกใจมันมันกับ มันในล่อใช่ไหมครับเขาคิ้วลายเนาะคนกับลายที่ลายลายลายคนกับลายพี่น้องเอ้้ยแลวนงทุกเตรียมตัวอยู่บอเดี๋ยวนี้นั่นอยู่เนเตรียมแล้วเลยเด้ออืเอ้าท่านค่อยเข้าไปพูดก็ได้จ้ะเตรียมแล้วเข้าไปก่อนพี่น้องเอ้ยนี่เลยน้องพี่น้องได้นมซองแพ็กมาฝากน้องผลมาครั้งแรกก่ะน้องพี่น้องจะเวิ้งเบาบอสคอยมีของมาฝากน้องก็ได้นี่มาแรกๆรได้นี่มาแล้วก็ไม่จอดกินเวลาบอยบอสบอสเนที่กินบอสตุยอยู่เนาะ เอ้ยอกกันพ <addition> uh. ี่น้องเลยไปหาน้องพนก่อนฝนที่ตกอีเลเดเจ็บอนี่มันเอาเน้อโอ้โหใครตีมันดินสุบอ่ะนะื่อป้าอันนี้บ้าบอลอยู่พนันบ้าบอล บมดอยูผ่ผนบ่อสอันี่เนาะอ่าเข,กข,กขากินเผ่นบอน่อหน,นิขี้คางก็เต็มกินเตีเออเอ้อาเห็นบอสลีพี่น้อง ตื่นบ่สบายดีสบายดีกสบายดีน้องหล่ะป้ามาเห็นน้องพึ่งคนได้เนาเห็นผเนห็นน้องน้องยังน้องตุ๊กอาอจำเคยมาบ่เคยมาแต๊โดนโดนจลืมชื่อลืมื่อเคยมาเท่หนึ่งเนาะแม่ว่าน้องแมนบอก่ดีเรากำลังลืมแล้วก็ลืมกันเกลัลืมกันนจะ ไม่แต่ปีปีซื่อเนี่ยผม่ด้จืดอไรเยเจริ่จ้าบ่จืบ่จืดเนาะบนน้องทุกน้องติกนคนละคนบอกไม่เห็นเนาะเอ้าไอ้มีเขามาฝากจืดไอ้เด้อบันเดอบ่าวเอ็นสเตอร์ดิโอบ่าวเอ็นคนเหรอเอ้บ่าวไปตีบแล้วพี่น้องเนาะ วันน uhm ี้นเลยเบเจเินหาเห็บเหินบ่เอ็ก็รออยู่ Die ่เห็นเลยเนาะเห็นเลยเมน่นหะนาะเอ้าอูดี๋ยนะเห็นนะอจัลุบอีกเนาะบมีคนกำลังตามอีกเนาะดูดูนนันหยากันไปพี่้องาะเหยอกกันนี่แหลน้ะพี่้องบห็นกันเทิงเลพิ่นคือขึ้น เป็นจังไรคือว่าไอ้เลยินว่าจีไปหามงหามอบอ่อะไม่ใช่ทางสามีเจ้าหรือว่าทางพัวเจ้าได้สั่งงพ่อเป็นบมไปน้ำกันบอ่อืมอืมอืมหลัจากเดือนแล้วทางลูกนะไอ้พอถามเดื่ออ้ยังไม่เคยมายังบุฮู้สีหูมันนี่แหละออสูมนนี่ว่าจักเดือนจักเดือนนะอ๋อแสดงว่าที่ผ่านมาเนี่ยยังเคยไปหามอจักเทื่อออสิไปมือแรก ไปมือแหลกมอเลยเขาซักก้นเหรอได้เออเอ้เราลายาดแลายเราหิ้งญาติอยู่นะบอกความหมายนะบอกผลชักยำลุงให้เด็กน้อยนะเออเราหิ้งยาดแม่แล้บุก้าไปหิ้งยาดนะจุดเป็นลบ่อเอ็นอีกแล็บบานีทเนาะโน้โมอ่พันธ์ยีชักยาบำรุงให้เด็กน้อยเออเราไปหา ทางน้อยเนามากินเลยเคยทักกับครีมแล้วทางลูกน้อยนี่นะยังไ่เคยยังเคยทักยาวิตามินให้เพิ่นเลยบ่แสดงว่าง่ายยังไ่เคยไปหาหมอเนาะเสียนเท่านี่ก็ยังไ่เคยอ๋อไม่แจ๋ยเราสัมภาษณ์เด้อแล้วเราบ่เจาะนะกิบสกอรอ๋อขอบใจขอบอกขอบใจทางบอสซาลีไลยๆนะพี่น้องย่านยังบ่จะไปหาหมอนี่ฮะ ก็เคยอยู่บ่อ่าถือเข็มบ่เคยทักยาจะเถื่อบ่เป็นค้งเป็นไข่อย่านี้ใช่เคยชักเคยชักอยู่นั่นเจนาะมาหาเลาะฮักมาหอยซื้อออกจะไปไกลนะจ่วงไว้มันกระถิ่นอย่ใเนาะผลจิไปทำหมอมาเลาะฮักได้ยี่มือว่างผลงานมันบวชเป็นงานนักเนาะลินแต่ตอนนั้นให้อยูเจอสิมาเมื่อไหร่รู้มาตัวมือเลยนะไม่หรอกให้คอยทมก่อนบ่บอส พอจะทำเรื่องประฮามโมก่อนทำนะอือคือทางพวจเจ้าหนูบดไปน้ำบ่ออือถ้จะไปกับภูรจศะนีไปกับบ่ออ่าบ่าวแสนบ่าวซาลีแม่อือไปน้ำบ่ไปแล้วไฟแล้วเนาะโอ้เมืองครับหนึ่งดูขี่รถตามลัำมันก็ง่ายแล้วเนาะมันก็แล่นบดท่านแล้วเนาะคนเลยขี่รถใหญ่อยฮะขี่รถน้อยเป็นใจได้คนน้อยจริงเลยบ่ ติงเตงี้ยมด้วยตงจักเดือนแล้วนะเป็นไงคือได้ข่าวว่าเจ็บท้องอีกบ่อคืนนะดยเจ็บตอนจั่งโมง,งหรือว่าบิดคืนตอนเจ็บตอนเก้าโมงกว่าสิบสิบสองโมงแม่นกินพิษคนน้อยบ่เนาะไม่ได้กินอย่างกินข้าวกล้องย่างแต่ละมือเลยข้าวมน้มาเม่แต่ละมือกินข้าวกล้ยังบางมือกินแกงน้ไมัแกงน้ำมันจะทำนี่ย ขออนุญาตถามได้สะดวกกระตอบบอ่สะดวกกะบ,บ่เป็นยังบ่สะดวกกระตอบไบ่แล้ลบ่สะดวกก็บ,บ่ต้องตอบว่อา้ง <laughs> นอนนําแบบกลางค่ำกลางคืนยังทากิจกรรมอยู่บ่ยังให้เราเห็ดไก่เด้อสามคอสก้อนเนาะบอเอนนี่ก็เป็นห่วงเล็กน้อยแล้วเง <laughs> ินอื่นไหนอันนี้ก็เอฟซีเพิ่นผ่านมาถามมาบอกนะตักเตือนกัน เพื่อย่านท้าเจ้าบ่ฮู้น้อยๆนะเนา,านนะอเอาง่ายๆก็บยันมันมีความเสี่ยงต่อเด็กน้อยเมื่ออันนี้ว่าเมื่อครั้งเดียวเป็นอะไรคนตกน้ำยู่นี่ไดยโดยอ๋อคนตกน้ำหดเขาห้างเลยเจ้าหนึ่งเข่าเองบ่ยจำเศร้ากันนี่จำเศร้าปั้งแถื่อหลัวปั้งแถื่ก็เนาะว่าจะตกมาข้อมาเห้นกันนีย แสดงว่าไอ้เพิ่คนไวซื้อวานนี่เนาะพวมอยุกับไมจักปีละจ้สาา้าหาหอคือิบ่าเอาพวแตน้อยว่าไปเจ้าก็ได้เนาะใหญ่แล้วเนาะติแล้วว่าไหมใหญ่ก็ที่เศร้าจืดไว้ด้ยบอกนะอยให้ราจัดการแห้ง อย่างนี้นี่ก็บูมเมนได้ว่าลามกจังชันแข่งชี่ยันเอฟซีกรใจพิษไม่ว่าน้องยังน้อยประสบการณ์ยังน่อยนะเพราะว่า oui, ต้องเอาความจริงมาว่าเราได้นอบเอ็นเอาความจริงจากเจ้ามาเลยน้องโอ้ยบัดบัดดมเราลยเลาไม่คุ้นกแล้วกัน อยากไปหากิ้นโมเลนนอช่องนองใช้อนนองผมแดงๆเคยมาหันาว่างานนองผมแดงๆนั่นเพราะเป็นไตรบุได้ติดตามข้าวอย่างเนาะยบ่พอคนคนเดียวกันบ่น่ะแม่นคนคนเดียวกันกับอันนองตุ๊กตะกี้อันนี้นาะนองตุ๊กคูมือนี่ก็แม่นอันนี้น้องติ๊กกับน้องนิดคนไปเลี้ยงอยู่น้องติ๊กบ่อบอเขาเคยมาแต่โดน มาส้งอรกแรกแต่โดนเติมลักจนลืมแล้วก่อนขึ้นเพื่อนฮะขึ้นเพื่อนมอไอบัตรมาขึ้นเพื่อนเจ้าบ้จืดแล้วเนาะคนโบ้หล่อเนาะนนคนบ้ร่อถ้าเข้ามาทีเดียวนี่ยแหละก็เลยบ้จืดก็เลยเป็นคนใดขนาดเจ้าสใส่ช,ช,ชุดแบบนี้หรือว่าบ้เตรียมไปไงจะเปลี่ยนชุดใหม่อยู่เป็นชุดเป็นเชือดดีมึงงชุดชุดเจ้ใส่เมื่อวานนี่เด้ ชุดภัยซื้อมาให้ชาบุญวะจะใช้เมื่อวานนี้ฮะมันมีเหลือสัเก็บเท่านี่แหละหืมแต่ <laughs> ต้องห่วงไปน้ำเพิ่นเพิ่นใช้ใจ่ายให้แต่บัตรเบรดิตไม่ต้องห่วงเนาะเจ <laughs> ้าแต่ต้องอุบเรื่องเงินเรื่องค้ำเพิ่นพาไปเพิ่นต้องมีห้องหับอยู่แล้วเนาะ <laughs> <laughs> นี่นี่เราไม่ได้ใช้ใจ่ายอย่างเนาะไปน้ำเพิ่นซื้อ <laughs> บ้าเลยเราไปเกี่ยวเขาจะกวนเราเอง ไม่บ่เลยบวกี่ยวแล้วพันผลรกเนาะบอเห็นเนี่ยบเกี่ยวอยุดก่อนยังไม่เกี่ยวป่ะจะเกี่ยวมาแล้วนายบ่ช่อยบ่ต่ออะเบื้งเนาะปุ๊บุ๊เขาได้เนาะเสืร็จแล้วป่ะเสื็จแล้วเขาใหม่แพงได้บอนโลทนายอยากเขาใหม่ยูกเต็มแห้งโลทนายโลละเซ่าวหาพันแห้งแท้ ขาหยังสิลึกแท้เน้องมันใหม่เฮงบ่มันาจุดคิวบ่เผื่เกี่ยวใหม่เลยเลยเป็นจไดจเรื่องเฮือเรื่องชา,าเผื่อมีข่าวดีมาแจง้งกลบวว่าแคน้องยังยัง <โด S 1> อ๋อไม่เคยเห็นบบาจิตขับมาเรื่อยแท้เป็นเข่าวมาไทยสอแลยบ้านหลังนั้นพลาจะอยู่แบบนี้มียลุงณ์ได้คนข่ามาใหม่ในไามแต่เรื่องอันมู หูวจักแล้วเนาะอ๋อเจ้ากับป้าหอยทามก่อนมันเพิ่นบเบิงเพิ่นเห็นแล้วเห็นแล้วเงียบเงียบเขาเงียบเร็วขาพังหรือล่าขาพังคนนี้หรือคนนี้ขาพังไงวะบอกมันเป็นเรื่องเก่านะมันซื้อบิึงหน่อยนาทีโอ้ยเพิ่นเบิึงเพิ่นได้กินเชียงบอกแอนเพิ่นบึงโลดเคนโลดมาะอันเดียอันเดียกินเลยนมไปซื้อมาให้ขนาะอันเดียอัน กินแก้ไกิน้อักนินให้คนบองดูสิ้กินให้ใ้มองดูไอ้ชื่อมอหัย่องแพกผัวกินเบิร์บอกองหนึ่งนะต่อมืออะไรมิตามินชูงจะได้หนะผัวคนมหให้กินข้าวกินน้ำชื่อ้าคคอยนั่นก็บอกเองคอยกรจะมตาินชูงอันนี้ค่คอยกับมันกินนะคอยอยากที่ไม้น้องคนได้เนี่เป็นคนเท่าของอนชัยแล้วแม่ ่านี่แหละเด็กน้อยเพคนที่เกิดมาเนาะพี่น้องจะให้เพิ่นแข็งแรงสมบูรณ์ดีเอาก็ซื้อได้ทำชาซื้ออ๋อง่ายวบ่บ่ลเป็นไรเคยหน้งองนอนผี่นอนใหม่เลยว่นุ่มบ่นุ่มใครว่าน,นอนแต่เ่าอยู่เนาะของหวานนี่เองเป้าเอางเลยทำไมจูบไายมัน <c oughs> มีนลมแล้วเนาะปล่อยมันขึ้นหรื เรับโมท่านได้กินข้าวเช้าเลยว่ามั้ยเนี่ยใช้บ่อยกินคือผนบอยกินมาจากเพื่อเบอร์เซนท้าไปกินแต่กินเพื่อปวดแล้วกันยังงั้นเนาะแม่เออแม่แหละบ่อร์เซนผลบอยกินข้าวมันนี่นะผนจะไปอันตาซาวไปไปอยากให้มันเเ็ศหน้าเด็กน้อยผู้หญิงหรือผู้ชายนั่นแหละหรือว่ากระเทยหรือว่าบักทึก เจ้าอยากได้บักเทึกหรือบกแม่บักเทึกบกทึกนั่นคั้นปวดเป็นกระเทยได้ยินหรือไงบัวจ้างบัฮหูเนาะตัวเนี้ยมันเ่ยมาจากว่าเขาออกมาแล้วมันขึ้นกับจิตใจคนมันก็มี่านอัดปวดลำพูดกันเพราะมันมีสี่ประเภททอมกระเทยบูมีนนันมันบูมีในลูกไปถ่าเนาะ เขาไปตัดเส้นออกเลยเขาเอาตัวใหม่ใส่เอาในว่าเยน่กนว่ากวดพ่อแบบนี้บู๊บบู๊บไม่ได้บอกไปแล้วจาริกจื้อได้บ้านไหนื่อไอ้นะบ๊อบแซาเนลว่า้า้ยูส่องเจ้าเจ้าได้บอกได้เลยค่ะไงวา เอนดเอามาเอามาขึ้นเอามาขึ้นเอามาขึ้นีนทำไมจองแพ็กยังจริงเมาขึ้นมาขึ้นมามาบายับาอนเบาแอนสตอดบาแอนสตอดิอหรือว่าทางเบุ๊กแฟนเพจสติโอจอไวเดอบานเเห็นแล้วรถแมนโอ ไอ้สตอูดิโอมาแล้วอเดี๋ยวน้อนก็มีระหว่าการเตมเตรียมเอาเครื่องที่ส่วนตัวเจ้าแล้วออาปีหน้ามาพี่บ๊อบหนึ่งนึงทองคำเสร็จแล้วถ่ายอยู่นะทองคำแมนทั้งห้างก็จะให้ทั้งน้อนผ่นเตรียมเสื้อผ้าหน้าแพฟก่อนพ่อมจะออกเดินทางไปเบิ่งคนน้อยผู้หญิงหรือผู้ชายเฮาสิอะไเราสิการเตมเตรียมเอาบ้ดนนะหมักส้มโอสีอะไรเราคนนี้เอาเตรียมเตรียมเอาีหน้าเลยก็จะขอโตจบคลิปก่อน เพราะว่าก็ได้เวลาเลยได้ให้เบาแซนกับเบอสลีพาน้องตุ๊กไปเบิ่งคนน้อยเอาพี่น้องไปพาก็จะโต๊ะได้ฝนเอ้ยเขาก็ให้ยังไล่ได้คลิปกว่าให้พูเก่งโมกเก่งใจเน๊เห็นว่าก็ได้เทวดาเอ้ยเอาพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็ผมยังไล่ขอโตจบคลิปก่อนไปพอกันคลิปหน้าคลิปหน้าอีพีหน้าอีพีหน้าผู้ลรเอาพี่น้องเนาะ กลางว่ากันใหมเอาไปก่อนจะด,ดีมีแห้งเบึดสุขสู่คนพี่น้อง